ระลึกจากงานอวแฟร์นะครับ ขอให้พี่พูดตามผมนะครับ อาเฮียหลีเฮีย อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาหลี เอีย เอีย
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาหลีเอีย
เอาครั้งสุดท้ายครับ อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาหลี เอีย
เอาให้อีกเทื่อนึงอาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาหลีเฮีย เฮียหลี
บ่ได้บ่ได้หมด เอาลูกพี่
นี่
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อย่าเรียก
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
เอาไหมบ่ชัด
มันบ่แมนเอาไหม
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
ถูกต้องครับ
โอ้ยมันไงโพดกระเป๋า เบาเร็วๆสามรอบ
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีอาเฮียหลีอาหลี
เจ้าไปเลี้ยงหนีไผ่ เขาได้เสือติ
เอารางวัลที่สองไอ้แจ็คกี้ถาม
ใส่ผู้ใดอยากได้ ใครอยากได้รางวัลที่สองยกมือขึ้น
เอานี่มาแล้ว
พอใจนี่ก่อน อันพี่จ๋า หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมูกุ้ง สามอย่างคันเจ้าว่าดินี่มันจะบอกเขียวว่องเลย เอา โอเค พูด
อาเฮียหลีอา
โอ้ย
เขาเศร้าเลี้ยแล้ว
เขาเลี้ยแล้วแล้ว
มันเป็น เจ้าฟังสะก่อนฟังให้เข้าใจสะก่อน
เขาเลี้ยแล้วแล้วเจ้าเข้าใจบ่อย่าไปเลี้ยอีกมันสิเสียวโพด บ่แม่ หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งมือหมูกุ้ง
โอ้ยผู้บอกเขาบอกว่าถือ
ถ้าพูดถามก็ถามบ่ถือ
สามอย่างหนึ่งสองสาม
อาเฮียหลี
เขาเลี้ย
โอ้ย
โอ้ยเจ้า
กันยังว่าเขาเศร้าเลี้ย
เรียกดูแทนว่าสมตีเราคอยถาม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ใครอะไร ฮะไผสิได้ไผสิเอาเจ้าสิเอามันวะ มา หมูหมึกกุ้งหมือหมูกุ้ง
โอ้ยแต่ผู้ถามก็บอกว่าถืออยู่ฮือ
สามรอบติดกันเอา
หมูมือกุ้งหมูมือกุ้งหมูมือกุ้ง
เออให้เราซะ
โอเค
อย่างน้อย
ครับผม
อย่างน้อยกับมีหมูกับกุ้งเลย
ต่อไปเด็กต่อไป
ต่อไปไผเอาอย่างไรต่อไปอย่างเอา ต่อไป ลำยองเป็นน้องลำไยเป็นเย้ยลำยีเป็นพี่ลำยอง บ่เงาวะ
ฮะ
ฮะ ลำยองเป็นน้องลำไยเป็นพี่ลำยีเป็นหีลำไย
พูดเองหลงเองเอาไหม
ลำยองเป็นน้องลำไย ลำไยเป็นน้องลำยีเป็นพี่ลำยองเป็นน้องลำยี กระเป๋านี่เจ้าไปซื้อเอาเขาเจ้าเอาได้คอยให้เลย
ลำยองเป็นน้องลำไย ลำไยเป็นน้องลำยี ลำยี
เป็นหีไผ
เป็นหยี
โอ้ เอาให้เราซะ
เอาใบเดียวใบสุดท้ายนะฮะ
อยากถามว่า บอยศิริชัยเป็นผัวใคร
โอ้ย
มันกายโพด
คำถามมันก็ง่ายโพด
เขาเจ้าก็ตอบได้ สุดตอบว่าอะไรกัน แน่นอนดิ
เอานั่นเนี่ย มันจะตอบ
เย้ ผัวยายบึงเราเป็นผัวยายบึงเรา แล้วว่าเจ้าเป็นผัวยายมึง
อันนั้นเมียเก้าหอยไม่ใช่บึงอะนะ เอาให้เราตอบ เอา
นี่แหละมันไก่มาแล้ว
เขาเศร้าถามเรื่องลำไยแล้ว
บอยศิริชัยเป็นผัวแอนอรดี วันไหนไม่มีแอนอรดีบอยศิริชัยไปเซิงใคร
ขอบพระคุณคณะกรรมการผู้จัดงานอวแฟร์นะครับมอบของที่ระลึกให้พี่น้อง FC ของใจเกินร้อยเอาเตย